สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพารวยแหม่มพาโชคค่ะมื้อนี้ แอดจะพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามแนวทางตัวเลขกับฤาษีล้อมวสันค่ะ ซึ่ง ฤาษีล้อมเพิ่นเข้ามาหลายงวดแล้วค่ะแอดก็มีโอกาสเดินทางมา ตามหาฤาษีล้อมจนพอแล้วค่ะ พี่น้องมาไปฟังนำกันว่าฤาษีล้อมเพิ่นสิให้ตัวใดค่ะ ตามแอดมาค่ะ
จ้าว่าท่านจ้าบักแง่บอกตัวเต้นขึ้นมาเขาว่านอนน้ำตีนฟาดเลย <laughs> เอาฝันนั่งวะจักเป็นยัง
อีหยังล่ะฝันอีหยัง
ไอ
อีหยังล่ะเข้ามาเนี่ยเข้ามาจังบ่เห็นบ่
เห็นเป็นรูปร่างคนแต่ว่าเต้นขึ้นไปนอนนั่นเป็นขาวจุกหมวกหลด
โอ้
เต้นบัดนี้ฟองน้ำโม่เดี๋ยวตีนฟาดเลยตีนฟาดแล้วมิดกิรีเลย
บ่
มันหยังคือมาหยอกแห้งแท้ว่าซั่นเหรอ
อืม
หยอกกันมาหยอกจังซี่คันเก่งนี่ให้เป็นโตโลดว่าซั่นเหรอ
อืม
แต่ไอเป็น15มือแล้วล่ะ
อืม
เอาว่าเป็นผีหลอกหรือเป็นหยังก็บ่รู้เต้นขึ้นมาเนี่ยย้อยไปนอนน้ำเมา
อืม
จ้าบอกไงบอกตัวเปิดมุ้งเขาไปนอนน้ำรถโอ้โหโซ่โซ่โซ่ว่าซั่น
บ่ โอ้ย เขาว่างได้อีกบัดนี้ติ
ฝัน
คักบ่ตีเขาฮ้อน
ฝันตั้งแต่ต้องงวดบ่คือจังได
แต่โดนและละ
โอ้แต่โดนแล้วหมายถึงแต่งวดก่อน
ได้แม่นบ่ได้ช่วงนั้นได้375ออกมาตลอดเลยตัวนั้นน่ะ
อืม
ออก35ออก75เยอะนะ
อืมอืมอืม
ช่วงที่ออกนำอยู่75 35นะ
อืม
นั่นแหละ
แล้วบัดนี้ งวดวังหนึงนี่เข้าบ่ เรียก
เขาอยู่แต่ว่ามันเป็นตัวกลับตัวยังไปย่ายก็ซื้อบ่ได้เพราะมันเลขอันได้มั้งหันน่ะ
อืม
เป็นเลขอันซื้อบ่ได้เลย
โอ้ให้ว่าได้เลขมาถือแต่ว่าหั้งซื้อบ่ได้
มันซื้อบ่ได้เพราะว่ามันเป็นเลขอัน
อืมผมบ่ได้มาโดนอันนี้บ่ได้มาหาเลือสีล้อมโดนแล้ว
งวดที่ผ่าน แต่งวดที่ผ่านมาย่ายก็ได้อยู่ซื้อยากความ
อืม
หายเครื่องเดียวก็ว่าอยากเอาเล่าก็ได้เพราะว่ามันซื้อ มันส่วนมากก็จะออกแต่ตัวเก่าอยู่เนาะเลขเนาะ
ครับ ครับ
ให้เครื่องเดียวก็สิบ่สมศักดิ์ศรีเนาะพ่อเนาะ
ถือเครื่องรางหวนบ่ได้ยังเลย แต่ว่างวดนี้นี่ฝันอยู่ ฝันว่า เขาให้เฮ็ดอิหยังบุเป็นผ้าแพร่ว่าซั่นผ้าแพร่แล้วบัดนี้ให้เฮ็ดเป็นห่อเด้อว่าซั่นห่อเป็นสั้นว่าซั่นจักห่อละสี่ห่อ มีสี่ห่อหั่นล่ะว่าซั่นอย่าเฮ็ดหลายว่าซั่น
อืม ครับ
บัดนี้ เด็กมาจังไรเห็นเป็นกบมาบัดเป็นกบเต้นโยโยมาเจ้าของไปเศร้าใส่เลยกำกบมา
ฝันน่ะ
นี่ครับความฝัน
อืม
ก็เลยมักแห้งว่ามักสี่เก้าไปเลยบัดนี้
อืม
หาเก้าคือสิบ่แม่นดอกเว้ยคันแม่นนั่นสี่เก้าอะเพราะว่ามันเป็นคำเว้ามาได้สี่แล้วนะ
คำว่าฮอฮอสี่
บ่
ห่อเป็นสี่ห่อไหม
ฮอ พ่อบ่เกี่ยวกับศูนย์ติ บ่เกี่ยวมันบ่
ว่าสี่รถนะ
โอ
เฮ็ด้เป็นสี่ห่อเด้อว่าซั่นที่สี่ห่อบัดหันเป็นประเภทอีโป้เฮ็ดเป็นสั้นขึ้นไปจังซี่สี่ห่อว่าซั่น
ค่ะ อืม อืม
สี่ห่อบัดนี้ เด็กมาจังได๋เห็นเป็นกบมาหั่นบัดกบ
อืม
เต้นมาเจ้าของก็เศร้าใส่กบกำไว้แน่นจริงๆเลย คิดว่าก็เลยคิดมักสีเก่าเลยนะ
อืม
ขึ้นมาที่เก้า
ป้องเดียวเท่านั้น
เจ้ามือกำไว้หึมือสองมือซ้อนบ่หรือจังได
กำมือข้างเดียวนี่แหละแต่ว่าท่านคิดมักอย่างซีมันคิดว่ามันสิมาแล้วนะ
จังไดคือตีเป็นที่เก้าบัด
เอากะซีเด้ให้ซีห่อแล้วเด้
หืม อืม
มัน
459แม่นติบ่
เอาอันนี้ก็แล้วแต่สิแปลไป
เอาที่เก้าหาเก้านี่ละ
เพราะว่า
แต่ว่าเอาความผู้ฝันนี่ผู้ฝันฝันว่าจังที่นี่ตีเป็นที่เก้าใช่บ่
เพราะว่าเพิ่นให้เป็นห่อมาสี่ห่อแล้วนะ
อืม
ให้อยู่ห่อไผ่โป้เด้อว่าท่านแล้วไปปูออกแล้วให้เฮ็ดเป็นห่อสี่ห่อว่าท่าน ให้เลย มักสี่เก่าเลยนะอันนี้แล้วที่สิแปลไปเพราะว่าเขาก็เว้าไปตามคำเว้า
อืม
คำฝัน หาก็ได้ แต่ว่าไอ้ยักษ์สิมาตัวใดบ่รู้เขาก็บ่ได้ฟันธงเนาะ
อืม
แต่อันนี้ก็บ่ได้ความมั่นใจปานใด ก็หาไปหลายๆหม่องเทื่อมันเข้ากันเนาะ
จ้าพ่อ
กับว่าใจเพิ่นบ่ได้ถิ่มเพิ่นในเรือได้ปู
อืม
แนวใจก็อยู่นำเพิ่นหมดเนาะปูเพิ่นก็เที่ยว มาเข้าฝันเรื่อยอยู่
เพิ่นมาหาเรียกยนบ่
มาฝันเรื่อยอยู่ นั่งเทื่อก็เป็นผู้หญิงแล้วแต่เพิ่นสิมาในรูปเลย
อืม
ปูเพิ่นก็ใจอยู่นำเพิ่นตลอดเนาะตั้งแต่พุ่นล่ะ บ่ได้ตั้งแต่เอา เต่ามาไว้ให้น่ะ
โอ้
เต่าแต่ว่าเห็นเต่ายามไหนเป็นเก้ามาตลอด
โอ
สุด้นั่นสุดหลังมาโคโยโคโยโคโยหลังขาวจันพานขึ้นมา
บ่เต้าตัวที่เอามาไว้ให้
บัดนี้
อืม
ขึ้นมาเอามันสิบ่เป็นเก้าซะบ่เนาะเป็นเก้าเลยอีดี
อืมเห็นเต้าเป็นเก้ารถนี่
แต่ว่างวดนี้ท่านได้เห็นขึ้นมาไปพ่อ
บ่
งวดนี้ท่านได้เห็นขึ้นมา
เต่ากะสิยิบมั่งอยู่นำมันนั่นแหละ
มังอยู่นำบนนั่นล่ะติ
อืม
แต่ว่านี่คิดว่ามีเก้าเลขงวดนี้
งวดนี้ เพราะว่าฝันเห็นกบนี่เนาะ
คันนอกจากก็สิอวยเนาะ
อืม
อวยเป็นหก
นี่ตั้งแต่ ตองวดมานี่ฝันจักเสียอะไรที่นี่
พันที่เดียวเท่านั้นเลยจบเลย
ฝันเที่ยเดียวเท่านั้น
มารับมาล่อยไปบัดนี้
โอ้ ให้ว่าฝันเป็นเลขเป็นเบอร์มีเที่ยวเดียวเท่านั้น ว่าเพื่อนส่วนตัวแล้ววันนี้ฤาษีล้อมมักตัวใดที่นี่
มักสี่เก้าผมว่า
ว่าเพื่อนในฝันจังซี่แล้ว ในใจนี่คิดมักตัวใด
มักตัวมักแท้ๆมันสี่เก้า
ที่เก้าตัวเดียวโคโลตีไปไล่ไหมน้ำบ่
คันตีไปไล่แม่ก็หานแล้ว
ห้าเก้าบ่
คันมีแค่นั้นเอง
อืม
เพราะฟื้นความฝันเจ้าของมา
เม็ดเดียวโคโลรถ บอกตัวนี้เห็นมันออกตัวไม่รถติ
<laughs> เอาตัวเสริมไปก็ได้เนาะตัวหาเก้า
เออ
นอกจากมันจะเปลี่ยนเป็นหกเท่านั้น
ครับ
คนก็ติดตามอยู่ตลอดนี่แต่ว่าเจ้าของบ่ใครสนใจโทรมายิ่งมาอยู่ตลอดเข้ามาถามเรื่อย
อืม โอ้ แล้วจะลงเบอร์โทรให้กับเจ้าอยู่จะลงเบอร์โทรตลอดให้กับเจ้าอยู่นี่ เขาจะผู้
รถนี่แม่นบ่แย่ติ่งฝันเกี่ยวออก83อีกนี่หั่นน่ะ
รถเอารถมอไซค์บ่รถมอไซค์เจ้า
เอ อออกอยู่หั่นแหละเบิดปี <laughs> ออก83แล้ว38เนี่ยนะ
อืมเอาแล้วงวดนี้เราฝันจังไดบ่อนว่าเพื่อนแม่บ้านเจ้า
ฝันอยู่คือเก่าหั่นล่ะฝันไว้ไอ้เขาลักรถว่าซั่น ลักรถเนี่ยจักสิแม่นบ่แม่นดอกมันบ่เชื่อความฝัน
อืม
มาแต่ทางอื่นทางอื่นเลยตีไปมาเบิดเลยตี
โอ้ยก็หกกมานี่ล่ะ
บ่
ออกมานี่ก็ออกมาหาเจ้านี่ล่ะ
จังว่าคิดว่าจังได๋ซั่นนี่
เอ้าว่าสิเขามาหาจะโดนแล้วว่ามีโอกาส
บ่ เข้าไปแล้วมันบ่พุ่นทั้งเพิ่มดุง
ก็ไปอยู่โดนๆไปเทื่อ บ่ได้ไปดูโดนไปเทื่อโดนๆไปเทื่อนะ
คันเพิ่นจะอยากให้เฮาได้เพิ่นก็ให้เฮาล่ะเนาะ
อืม
แม่น
แต่ว่าตัวเดียวแข็งๆนั่นสิเป็นตา
ปู่
บ่เป็นตาเปลืองทุน ปู
คันมีก็มีเท่านั้นแหละก็ว่าคิดมักเจ้าของคิดมักเท่านั้นบ่ได้มักหลายเด้
บ่ถือกับบ่เสียใจคันมันน้อยตัว
แม่น
บ่ต้องให้หลายคันให้หลายนี่
เพราะว่าเราบ่ได้ลงทุนหลาย
คันให้หลายมันเทือนบ่แม่น
อืม แม่น
อืม
มักที่เก้าตัวเดียวว่าบุกตัวมักน่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าสันตัวสำรองก็คือหานล่ะ
อืม
อืม
พอมือเจ้าของก็ไปกำอยู่แล้วเนาะ
ค่ะมันเพื่อหาเนาะ
เพื่อมันขึ้นมันลง มันมีสำนักหลายมีบ่เขาตามเบิ่งอยู่ YouTube มีเด้
อืม
เนี่ยตัวเนี้ย ตัวที่เก้านี่เห็นอยู่
49นี่มีไผให้ไปบู
ก็สิอาจสิมีปูเพราะว่าแต่ว่าหัง
มีเห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นกระเจ้าเปิดเบิ่งใน YouTube เลื่อนเบิ่งเลื่อนเบิ่งเลื่อนเบิ่ง
อืม
อืม
เอามันมีตัวนี้ว่าซั่น
อืม ทางทีมงานนี่ถ่ายแล้วก็ลืมพร้อม
ตายไปนำลืมพร้อมเรียบร้อย
ถ่ายไปแล้วลืม
มันเป็นซั่นเนี่ย
มันก็ธรรมดามันเป็นของบ่มีหักเนาะมันเป็นไปได้เบิด
ค่ะ
เดี๋ยวนี้นอนหน้าคือเก่าบ่
ก็บ่ใครนอนแล้ว
หรือนอนบ้านแน่นอนหน้าแน่
ยายบ่ให้นอนว่าได้ยินว่ามาเจอจังซั่นแล้วนี่
อืม
ให้นอนเมื่อนอนบ้านเด้อว่าซั่น
อืม
พอมันมาแห้งโพดจักแม่นหยัง
อืมอืม
เอาโดดย่ามเข้ามาเสียว่ามายืนมาเปิดมุ้งจ้าโดดจังซี่แหม
บ่
จ้าบักใหญ่บักตัวแล้วโดดข้ามไปนอนน้ำเมาขาวจนพูนโลด
บ่
เจ้าของก็ขนขี้มาสัญญาอาบแบบ
ในตอนนั้นนี่เครื่องรับเครื่องตื่นให้ตื่นอยู่
โอ้ยก็บ่ตื่นแล้วนะว่าเป็นขาวจ้าภาคอยู่ในมุ้งทองน้ำโมทอแต่ทองสั่นสิ
รับบ่ตอนนั้น
เอาหลับอยู่ตีนฟาดเลยตีนฟาดเพราะตีนฟาดได้รวยไปเลยเมื่อขึ้นทันทีเลยนะ
บ่
อืม
ป้าโทษว่าซั่นเนาะ
โอ้
ไม่หยังหั่นบาดนี้ว่าซั่นเนาะ
เออ
เจ้าของก็เลย กันเก่งอย่ามาเฮ็ดจังซี่ว่าเลย
เออ
ประมาณตีหนึ่งตีสองแหละขันเก่งอย่ามาเฮ็ดจังซี่ขันเก่งให้เป็นตัวแล้วว่าซั่นให้เป็นตนเป็นตัวมาให้เป็นบอกมาเป็นตัวแล้วว่าซั่น
อืม อืม อืม
มันคือมีอยู่ซั่นนั่นน่ะ
ไม่
อืม
บ่พ่อ
นั่นน่ะเจ้าใด
ฝันไม่อยู่บ่
นั่นนะ
บ่เป็นหยัง
นั่นน่ะที่959น่ะ
อืม
ฝันไม่นี่บ่พ่อ
บ่เป็นหยังมันก็ตรงกันได้
ได้ อันนั้นแหละเป็นเดือนแล้วล่ะแต่ว่าจะว่าย้ายบอกเขามานอนในเฮือนในบ้านเลยบ่ไหวว่าสัญญาณมีน้ำมากวนเลย
อืม
มันก็บ่เชื่อใจเนาะจักแม่นหยัง
ครับ
เนี่ยทางเพิ่นเที่ยวอยู่เนี่ย
อืม
ฝันเรื่อยอยู่ฝันเห็น
โอ้
ทางเป็นทางเขียนทางรอน
อืมอืมทั้งเก่าทั้งที่โปโบราณ
ตั้ง ฝันเป็นหัวลันเพิกเกิก มาเล่นน้ำเรื่อยอยู่แต่ช่วงนอนอยู่
อืม
อืม
มันก็มีตัวบางหันเห็นอยู่สี่อย่างที่เฮาก็เคยปฏิบัตินะเพิ่นเนาะ
ครับ
บางดวเฮ็ดมาปีเดียวก็ได้ครับพอได้สร้างรถเนาะบ่ได้เฮ็ดดนเด้
แม่นอยู่
นี่อยู่วัดจุบศรีในพระผู้นั้นก็อยากให้ไปอยู่นำอยู่ บ้านอยู่บ้านนะ
อืม
บ้านจุบศรีมอมนะแต่ว่าไปอยู่นำในหยังว่าซั่นโอ้ยข่อยก็ยากเนาะว่าซั่น
อืม
มาดูแลให้เพิ่นแหน่ว่าซั่นบ่มีผู้ดูแล
อืม
อยู่บ้านจุบศรีดูแลปู่ผาขาว นี่มื้อนึงฝันเห็นอยู่ได้เห็นปู่ผาขาว ฝันว่า
แต่ว่าเพิ่นก็เป็นตาใจดีแท้
ปูผาขาวน่ะปูผาขาวใจดีเด้อ
ปู่แม่นบ่ แม่น เพราะว่าเพิ่นลางเทื่ออันนี้บ่แม่นว่าสัมผัสได้ดอกเข้าไปเห็นคือเพิ่นยิ้มใส่นี่
ไอ้ เพิ่นนั่นน่ะปูผาขาวปูผาขาวกับปูอันนี้กับปูเดียวกันแต่ว่าเพิ่นได้หลังหลายหลัง
อืม
ไอ้ฝันมือนึงฝันว่าเพิ่นเป่าแค้นแล่นแตนแล่นแตนอยู่โกโก้ว่าซั่น เจ้าของก็เลยไปกราบเพิ่น เดมือออกมาเลยปูน่ะปูผาขาวน่ะ เดมากอด เพิ่นล้อม มาตบหัวลูบนะบัดเกิดมื้อลุมาได้ไปกราบเพิ่น
อืม
อยู่บ้านจุมศรี ไอ้เพราะว่าเคยอยู่นำเพิ่นเนาะ
ครับ
บัดนี้ไอ้พระผู้นั้นก็เลยว่ามาอยู่นำในหยังว่าซั่นมาดูแลให้แน่โอ้ยข่อยคือยากแท้เดี๋ยวข่อยเที่ยวไปเที่ยวมาดอกว่าซั่นเนาะ
อืม
เพราะว่าปู่ผาขาวเพิ่นก็เคยปฏิบัตินำเพิ่นมาอยู่เป็นตั้งว่าดนเนาะ เป็นปีแล้วเด้เนี่ย เป็นปีกว่าแล้วเนี่ย
หมายถึงเลือด
บ่ได้ตัดเนี่ย
บ่ได้ตัดนี่บ่ต้องไปตามมันดอกมันคือเลือดตีแล้วก็ยังว่า
<laughs>
ต่อไปผมตั้งฉายาใหม่เป็นฤาษีล้อมบัดนี้
ใครบอกตัดก็บ่ยอมตัดเป็นอย่างที่มันเป็นจังไดเนาะในใจเป็น มีไอ้ นั่นแหละฤาษี มนต์ฤาษีมนต์ ตั้งแต่บ่ทันได้จงหนวดแล้วว่า
ครับ
เจ้าคือมีหนวดว่าซั่นเอ้าหนวดที่ไสว่าซั่นบ่มีว่าซั่น
เออ อืม
บ่มีจังได๋ข้อยเห็นอยู่นี่ดิว่าซั่นหนวดเจ้าเพียงพี่เด้ว่าซั่น
อืม
ขนาดบ่ทันมีหนวดบ่ทันได้จงผม
อืมอืม
เจ้าอย่าตัดอย่านั่นเด้อของเจ้ามันมีพิเศษของเจ้าอยู่ว่าซั่น
อืม
บ่ทันมีหนวดได้ช่วงที่ไอ้อยู่ดอดปูตา
แม่นบ่
อยู่ไอ้บ้านจุมศรีสิมีหนวดจักเทื่อเนาะท่วงว่าหนวดเจ้าคือยาวแท้ว่าซั่น
ฤาษีหยังก่อ
ฤาษีมนต์
แม่นบ่เพิ่นอยากให้หกคือเพิ่นซื่อบ่
บ่
บ่
ท่วงเจ้าคือหนวดยาวแท้หนวดยี่ไสตะกี้เจ้าคือจงหนวดยาวแท้ว่าซั่นเดี๋ยวเพิ่นเดียวเห็น
อืม
หนวดยี่ไสข่อยคือบ่มีหนวดจักเทื่อว่าซั่นปะบ่มีในถ้าเบิ่งเด้อว่าซั่นเจ้าสิมีหนวดอยู่เด้ว่าซั่นหนวดเจ้า
อืม อืม
กำลังสิยาวว่าซั่น
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นนะ
อืม
ไปฤาษีมนต์เพิ่นก็เอาอีหยังให้อยู่
เอา บัดนี้ นั่นดูบัดนี้ สรุปดูบัดนี้สรุปทีมไทยดูเอาอันสมมติว่า
สรุปก็
สิเน้นให้ตัวใด
เน้นก็เน้น49ตัวนี้แหละตัวมักแต่ว่าขันร่องก็คือ59เท่านั้น
โอ้เน้น
ตอนนั้นมันฝันไปอย่างสันเด้ฝันคือเดียวเท่านั้นจบเลย
ครับ เน้น49ร่อง59เนาะ อันตัว
คันนอกจากมันสิอวยเท่านั้นหนึ่ง
ครับอวยโอ้มีตัวอวยน้ำตัวละเนาะ
อวยตัวหกนะ
คันอวยอวยกับไอ้ที่เก้ากับที่เป็นที่หกเนาะ
เพราะว่ามันก็เอาแน่นอนบ่ได้
ครับ
มันเคยอวยตลอด
ครับมันเคยอวยดู
ก็มีเท่านี้แหละบ่ได้
ครับผม
นั่นหลายให้หลายบ่ได้เทื่อมันเรือนว่าแม่นเนาะ
เนาะ เอาจังที่หลังมันค่อยบ่หลายตัวคันมันหลายตัวมันโอ้ยมันอุกอังแต่ที่พูดลงทุน
คือยังให้หลายๆสิเนี่ยเฮา ก็ให้บ่เป็น
ครับ
คันจักสิไปให้จั่งใดเฮาบ่ได้ฝันได้หยังเนาะคันฝันก็คือยังบอกเลยนะ
ครับ อืม
คัน ว่าตัวนั้นตัวนี้โอ้ยมันเป็นไปบ่ได้เลยเพราะว่าบ่เคยว่าสิไปให้หลายปานนั้น คันเฮาฝันจังซี่ก็คือมีเท่านี้นะ
คันมากตัวใดก็ว่างสั้นรถเนาะ คันเห็นจังใดก็ว่างสั้นรถ โดยส่วนมากเลขตะล่อมก็จะเป็นเลขความฝัน
มีแต่ความฝันล่ะคันฝันเพิ่นนั่นท่านเที่ยวปู่เพิ่นก็เที่ยวมาหาเรื่อยอยู่
อืม อืมฝันเกี่ยวปูเกี่ยวยา
ยังเทื่อก็เป็นปู่เป็นย่าแล้วแต่เพิ่นสิมา นี่เทื่อนึงเนี่ยฝันว่างูเกี่ยวมาเกี่ยวแก
ครับ
แต่ว่างูเสื่องกันแต่ว่าแต่งวดก่อนมาพุ่นล่ะเป็นงูใหญ่ไม่เกี่ยวเพีย
อืม
เป็นงูจงอางว่าซั่นเกี่ยวแล้วกัดหลังทีเลย
อืม อืม
ก็สิพบพญานาคนั่นล่ะ
อืมอืม
แต่ว่าเพิ่นก็สิมาหยอกซื่อ
ครับ
ฝันแต่ไปจังซี่ล่ะฝันแต่ส่งนี่ตลอด
ครับ อืม อ่ะ ก็โอเคอันตัวเนาะคลิปนี้ก็ได้
เอากันมีเท่านี้ล่ะ
จังไดก็ขอบคุณ
สาธุ
ขอบคุณค่ะ
ตลอดหลายๆครับ
ค่
ค่ะ
ขอบคุณต
ะ
ขอบคุณค่ะ
ลอดหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของฤาษีล้อมค่ะ ซึ่ง แอดมีโอกาสมาติดตามแนวทางตัวเลขของฤาษีล้อมฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับท่านใด เขามาแล้วก็แคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของฤาษีล้อมค่ะเม็ดเดียวเน้นๆค่ะ49ค่ะ ตัวรองกับ59ค่ะพี่น้อง สำหรับท่านใดงบหน่อยกนาลงทุนค่ะหยิบจับลอตเตอรี่เก็บไปพิจารณาค่ะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องแหม่มพารวยแหม่มพาโชคค่ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆแนวทางตัวเลขจากทางช่องค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็เสนอให้เป็นเพียงแนวทางค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องใช้สติก่อนลงทุนทุกครั้งค่ะ การลงทุนก็มีความเสี่ยงเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ